สวัสดีครับ คลิปนี้มารีสตาร์ทมือถือ 5 แบบด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นการรีสตาร์ทปกตินะการรีสตาร์ทก็จะทำให้เครื่อง refresh ขึ้นนะครับ จริงๆแล้วควรรีสตาร์ทสัปดาห์ละครั้งเป็นอย่างน้อยนะครับ แต่เราก็สามารถที่จะตั้งรีสตาร์ทได้นะ ช่วงที่เราว่างจากการใช้นะครับ เช่นว่าตอนกลางคืนเราก็ตั้งเวลาไว้ได้นะครับ เราไปดูกันเลยนะครับ 5 วิธีนะ คือจริงๆแล้วนะครับ วิธีเข้าก็คล้ายกับเข้าไปปิดเครื่องนั่นเองนะ วิธีแรกนะครับก็คือกดปุ่ม power ค้างไว้นะครับ นี่นะครับปิดและเปิดเครื่องใหม่ก็คือการรีสตาร์ทนั่นเองนะเรากดไปเลยนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีที่2นะครับ กดปุ่ม power กับปุ่มลดเสียงพร้อมกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะขึ้นมาเหมือนกันนะฮะต่อไปวิธีที่3นะครับ เราสไลด์จากบนฝาลงล่างนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือปุ่มปิดเครื่องนั่นเองนะเราแตะไปหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมฮะก็จะมีปุ่มรีสตาร์ทนะครับ ต่อไปวิธีที่4นะครับก็คือการรีสตาร์ทอัตโนมัตินะครับ โดยเราตั้งเวลาไว้นะฮะเราเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ หลังจากนั้นนะครับที่การปรับปรุงประสิทธิภาพอัตโนมัตินะกดไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ การรีสตาร์ทนี่นะฮะเราสามารถที่จะตั้งเวลาไว้ได้นะฮะเรากดไปเลยนะครับ คือที่เขาบอกนะ ก็คือให้รีสตาร์ทอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะ เราก็ตั้งได้นะ สมมุติว่าวันเสาร์นะครับ เห็นไหมครับ เราเอาวันอาทิตย์ออกนะครับ เวลาไหนนะครับ เวลาที่เครื่องไม่ทำงานนะครับ เวลาที่เครื่องเราว่างๆนะฮะอาจจะเป็นตอนคืนนะครับ ผมเอา4 ทุ่มด้วยกันนะครับ เรากดเรียบร้อยนะฮะอันนี้ก็คือเราตั้งรีสตาร์ทอัตโนมัตินะครับ ซึ่ง 3 วิธีนี้นะครับเป็นการรีสตาร์ทเครื่องนะครับ ในยามที่ปกตินะฮะแต่ถ้าเกิดว่ายามที่ไม่ปกตินะครับ เช่นเครื่องค้างเครื่อง hang เราก็จะรีสตาร์ทอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือวิธีที่ 5 นั่นเองนะครับ โดยการกดปุ่ม power และก็ปุ่มลดเสียงค้างไว้สัก 10 วินะครับ ก็คือเป็นวิธีที่2ตะกี้นั่นเองนะฮะถึงแม้ว่าเขาขึ้นมารีสตาร์ทนะครับ เรายังไม่ปล่อยมือนะครับ เรารอสักแป๊บหนึ่งนะฮะนี่นะครับ ปุ่ม power กับปุ่มลดเสียงนะครับ กดพร้อมกันเลยนะครับ ถ้าสมมุติว่าเครื่องค้างนะครับ เราใช้วิธีนี้นะครับเขาก็จะมีดังกึกกึกกึกนะฮะแล้วเขาก็จะรีเปิดเครื่องมาใหม่นะครับ อันนี้ก็คือคล้ายกับวิธีที่2นะครับ แต่เราต้องกดค้างนานกว่าเดิมนะครับ เพราะว่าเราใช้กรณีที่เครื่องเราไม่ทำงานนะครับ เครื่องเราค้างนะครับ ถึงจะใช้กรณีที่ 5 นี้นะครับ นี่นะครับก็มาที่หน้าปกติแล้วนะครับ อันนี้ก็คือการรีสตาร์ทยามไม่ปกตินะครับ แต่ 4 วิธีแรกก็คือยามปกตินะครับ นี่เป็น 5 วิธีรีสตาร์ทนะครับ มีทั้งยามปกติและไม่ปกตินะครับ นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ